เท่าที่ได้รับรายงานนะครับเรื่องของทะลุวังเนี่ย วันที่ ไปกระทรวงวัฒนธรรมก็ผิดหลายข้อหานะครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมเขาก็มาเป็นผู้เสียหายและผู้กล่าวหานะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุกรุกเรื่องทำให้เสียทรัพย์เรื่องการพรบรักษาความสะอาดต่างๆเนี่ยซึ่งก็ถือว่าอัตราโทษสูงนะครับแล้วก็เราก็ดำเนินคดีอยู่นะครับว่าเดี๋ยวก็คงจะมีการออกหมายเรียกหรือว่า ดำเนินการตามกฎขั้นตอนกฎหมายต่อไปอย่างที่พรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็ ทราบว่าจะมีการมาดำเนินคดีและมีการกล่าวหาดำเนินคดีซึ่งก็ข้อหาก็คงคล้ายๆกันนะครับบุกรุก ทำให้เสียทรัพย์พรบรักษาความสะอาดซึ่ง ใครที่เคยถูกได้รับการประกันตัวทำผิดซ้ำซากอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกเพิกถอนประกันนะครับก็อยากจะเตือนนะครับว่าสิทธิการชุมนุมเนี่ยท่านมีสิทธิ์ที่จะชุมนุมได้แต่ว่าต้องชุมนุมอยู่ในกรอบกฎหมายนะครับท่านอย่าไปถือว่าท่านไม่รับรู้อะไรแล้วมาโวยวายทีหลังนะครับว่า อะไรเป็นสิทธิของประชาชนไม่ได้นะครับ คือถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับอันนี้ก็อยากจะเตือนว่า ทุกคนมีกรอบกฎหมายเท่ากันนะครับต้องทำนะครับแล้วก็ท่าน แต่ละครั้งที่ทำเท่ากับ1กรรมนะครับก็ต้องโดนนะครับถ้าเป็นความผิดต่อ ของเสียหายต่อรัฐก็ดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะครับบางข้อหานี่ตำรวจดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าณหน้างานเนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากที่จะไป ถ้าเหตุไม่รุนแรงมากเราอาจจะหลีกเลี่ยงการจับกุมซึ่งหน้านะถ้าไม่จำเป็นนะถ้าจำเป็นเราก็จับกุมซึ่งหน้านะครับอันนี้ก็เป็นไปตามแนวทางที่เคยดำเนินการไว้แต่ว่าทุกคดีเราจะดำเนินคดีย้อนหลังนะครับก็อยากจะเตือนนะครับว่าทำอะไรก็คิดถึงหลักกฎหมายด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่าน คนที่ใช้ดุลพินิจก็คือศาลนะครับอันนี้ก็ฝากหรืออัยการนะครับที่ท่านต้องพิจารณาหลักฐานก่อนว่าเห็นควรสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องอะไรนะครับอันนี้ ก็คือตำรวจก็ทำตามหน้าที่ของตำรวจไปตามกระบวนการยุติธรรมแต่ก็อยากฝากเตือนน้องๆว่า ความเห็นต่างเป็นสิทธินะครับแต่ว่าต้องอยู่ในกรอบกฎหมายนะครับชุมนุมก็เป็นสิทธิที่จะชุมนุมได้ตามกรอบรัฐธรรมนูญแต่ว่าต้องอยู่ในกรอบกฎหมายนะท่านไปรบกวนการเข้าไปปิดกั้นอะไรต่างๆมันเป็นการเข้าข่ายที่เกี่ยวกับ บุกรุกนะครับเป็นการรบกวนการครอบครองสิทธิ์นะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ